เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ความแตกแยกจะเริ่มเข้ามาเสมอ เพราะงั้นเราจำเป็นที่ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยขัดแย้งกันฟังดีๆนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนสองคนอยู่ด้วยกัน การขัดแย้งมันมีแน่นอน โดยเฉพาะคู่สามีและภรรยา ลิ้นกับฟัน ขบกันเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องใหญ่ เจ็บไหมครับ เจ็บทั้งคู่ เจ็บเองนะครับ ผม มี5รูปแบบที่เราจะตอบสนองกับความขัดแย้ง และมันจะนำไปสู่ความ ยุติความขัดแย้งนั้นได้ 1. ปรองดองกันครับ ท่านต้องปรองดองกันครับ ให้อภัยกันให้เร็วที่สุด 2. หลีกเลี่ยง ถ้าท่านรู้ว่าเขาไม่ชอบอะไร ท่านรู้ว่าคำพูดนี้จะไปทิ่มแทงหัวใจเขา ถ้าท่านรู้ ถ้าท่านพูดข้อนี้ไปเนี่ย ตายแน่นอน มีปัญหากันแน่ๆ ก็อย่าไปพูด ท่านต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ การที่ท่านบ่นเยอะๆ ท่านก็ต้องหลีกเลี่ยง การที่ท่านพูดแล้วทำให้อีกคนนึงหักหาน้ำใจ ทำให้เขารู้สึกด้อยค่าลงไป ท่านก็ต้องเลี่ยง โอเค 3. ประนีประนอม ไม่ใช่ประนีประนอมต่อบาปนะครับ แต่ประนีประนอมต่อกัน 4. การแข่งขัน แข่งขันยังไง ทำไมต้องมีความแข่งขัน แข่งขันว่าใคร จะให้อภัยก่อนกัน เฮ้ยมันเท่มากเลยนะ แข่งกันเลย ใครให้อภัยก่อน ใครขอโทษก่อนคนนั้นชนะ ฮั่นแน่ มันแย่งชิงเลยเว้ย มันตัดทันที ขอโทษนะ อ้าว ไวไว เดี๋ยวนี้ไวนะ โอเค เธอชนะ พอเวลาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เฮ้ย ขอโทษนะ เราผิดไปแล้ว เราขอโทษจริงๆ อันแน่ มันมีการแข่งขัน แต่แข่งขันในที่นี้คือแข่งขันว่าใครให้อภัยและขอโทษได้เร็วกว่ากัน อาเมน สุดท้าย การร่วมมือร่วมใจกัน มันจะคล้ายๆกับการปรองดองกัน โอเค เราต้องร่วมมือร่วมใจกัน ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างไปพร้อมๆกันไปด้วยกัน แล้วมันก็สุดท้ายมันจะวนกลับไปเรื่องไอ้นี่แหละ เรื่อง การประนีประนอม แล้วก็ยังวนไปเรื่อง การหลีกเลี่ยง แล้วก็จะวนไปถึงเรื่องการแข่งขันด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเวลาทำอะไรผิดก็ตาม อย่างน้อย เขาก็จะขอโทษเรา และในการดำเนินชีวิตหรืออะไรก็ตามเขาก็จะรู้ว่าเขาควรจะหลีกเลี่ยงอะไร อเมนไหมครับ มี5ข้ออะไรบ้าง 1. ปรองดองกัน 2. หลีกเลี่ยง 3. ประนีประนอม 4. แข่งขันอะไร แข่งขันการให้อภัยและการขอโทษใครพูดก่อนคนนั้นชนะ 5. การร่วมมือร่วมใจกันนะครับ มี5อย่างสิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยทำให้การ ขัดแย้งกันลดได้แบบเยอะมาก ดีไม่ดีก็ไม่ขัดแย้งกันเลย นะครับ